สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้องป้องไปทั้งหลายแหล่นะคะวันนี้กับน้องผู้น้อยคิ้วแตกนะคะ จริงนะที่แตกยังรู้ไหมล่ะแม่
แต่เฝ้า ทำใจ
เป็นเศร้าหน้า มึนระบบเศร้าหน้าได้พี่น้อง
เอาคือเบาแต่ยกมืดแห้งนึง
เกิดบุญเบาดี วันนี้ล่อซื้อกระเทยมานะคะว่าสิประซุ่มครับพี่น้องในการประชุมของเรานะครับวันนี้
ประชุมเพลิง
คอยเกี้ยวผู้เดียวเบิร์ดแล้วได้นี่นะ <laughs> เอาคือนาง
ต่อตัวหัน
ฮะ
ต่อเป็นบอก
อุ้ยตื่นแต่เช้าๆว่าเกี่ยวเข่าเนาะ อีปอนกับหัวแต่ออกมา
เนาะ
พอแล้วตื่นตั้งแต่เช้าๆพุ่น มาเกี่ยวข้าวเนาะโอ้บริษัทซีอ่อนพูฟังเพลงนะเนาะสู เปิด
ผู้บ่าวน้องปอนจะมาขึ้นพุ่นเด้
วิทยุ วิทยุก็บ่ได้เปิดเองฮะนะเพราะ
ใส่ล่ะ
มีคนเปิดให้ฟัง
ตอนน้อยใส่ เขาหนีจากน้ำ หาน้องไม่ใส่
เรียกบ่เนาะสูกูว่า
ถอดเกลือบูด
บ่อยากส่งปานใดดอก
เกือบกู
อีกีบมันเกี่ยวมันมันเกี่ยวเอาเป็นก็ต้องให้มันขนเข่า เป็นผู้ผู้คนเข่าเป็นเขาต้องแบ่งตำแหน่งกันเด้
มาขนต่อเฟืองนะ
อีสองอันแบกเอา
เป็นตะขางามเนาะไปอันเบิ่งพระบาอันไปใส่ชุดว่ายน้ำมืออื่นที่ไหน
ขาซอยย้ำเยียงหะนะ
เขาเฟืองทางบัดนี้เพื่อใส่ชูบายน้ำตายโลดบัดนี้งามหลาย
พอดีแหละว่ามีงานนำไปหาเที่ยวขอรับจ้าง
รับจ้างเกี่ยวเข่าเด้อค่ะ เอานอกนึงบ่เอาหลายดอก
เอาขึ้นไปอังคารอยู่
นี่บ่บาปฉันเด้อสักเกี่ยวเป็นอยู่เด้อ คุณมิตรตาของใส่ใส่กันอีกค่าจัดมาก
โอตตาค่ะ
บ่แม่นหรอกย่างบ่หลุดเป็นหยัง
หัวก็จะแม่นง่ายก็หัว ย่างไปกับเศร้าเส้นหัว
เอามันเป็นออกบ่ได้ เกี่ยวเก่งๆคือกินแน่เด้อ
อีหลี
เฮียที่สี่เรียนแบบเกี่ยวดากนะ กินเลยผมคนนี้คนดักเนี่ย
โอ้
เรียนเกิดตัวตลาด นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาสิเอาสิ
เอาเกี่ยวเขาเขาจะว่า มีแบบเพลงในดวงใจเขาจะออกที่เขาจะออกนะมาปิกพร้อมดิ
เพิ่ง
ห้าของความเดียว
ที่จริงมันต้องกินเกี่ยวไปพอเปียกไปพอมลอยน้ำเลยแบบคือยางมาแต่ตัวให้หยังคือยางมาแต่ตัวให้หยัง
โอ้ มันจังเลิศ มันมีอยู่ด้วยอย่าว่าผมมีมันเหลืออยู่นะ
สปอกสไปหันเอามา
ไปก็จะได้ไปขนเขาไปเกี่ยว
ผู้ใดที่เป็นสปอนเซอร์มาเด้อมาเด้อเขาจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีมานะคะ สาวบัวขาดสปายว่าสั้นกินแล้วก็เซ่เตะหมาฉันพร้อม
เสียหามเสียหาม
กินข้าวผัดจืดๆจนสิตายสิ
กินข้าวผัดกะสิตายบุญกระได
ใส่ฮูดบ่ได้
เออต้องถอดพอเราจะสิไปง่ายๆหันบ่เมื่อยหัน
บูเป็นอยาก เป็นอยากข้อแห่งข้อเก่งโนดอกคู่มือนี่
มึงเหมือนผู้เล่น ผีอยู่ไปเกี่ยวเนี่ย ลูกก็พอได้
ขั้นกูล่มนี่มาเอากูได้กูอายคน ให้บอกว่ากูเกี่ยวเขาบนมือแล้วนะมือว่าสิเด้อจะมากูจะมากูหัวสักกูกี่ตมเลยดิ
ไทยเพิงไทยฝ้าวไทยเพิงหลบฝ้าวไทยแล้วเด้อ
เฮ้ย เขาก็สิหัวแล้วบัดนี้เป็นไวรัล
ไปมันเกลือกี่ตัวมันผู้เดียวมัน
เกี่ยวเข่าพันฟอนเขาอันนู้น
กำอยู่ห่วงมันสิเว้ยเนาะ
กำจะได้สะ
กำลงตำเพียงเพียงหมองเกี่ยวมึงเกี่ยวหุ่นตัว
นี่นี่นี่
เออ
นี่น่ะ
เอาจะผัก เกี่ยวให้มันเสร็จ
ให้เจ้าได้ไม่พ่อปวดหลัง
น้ำกำลังมา สั่งน้ำให้อยู่น้ำปัน เกี่ยวพ่อกันก็เลยแบ่งกันเกี่ยวพี่น้องนุกเกี่ยวเครื่องให้แล้วว่าแตะผลแล้วก็เลยพักก่อน
สาบานสิพี่พึ่ง
เกี่ยวมาแล้วเครื่องให้ ให้ปอนเกี่ยวต่อบ่นี่ ถ้าใส่อีกิบเกี่ยวกับบ่ได้เพราะเขาสิอีปอนสิลงเกี่ยวขาอีกิบนั่นว่าเข่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพราะว่าก้มปุ๊บก็ซ้ำเข่าหนนะอีกิบพนะ
อุ้ยพี่พึ่งน่ะพูดไปเด้อ
ห้องกูนี่บ่ซ้ำเพราะกูเขาสิเบิ่งมันแตกต่างเพราะว่ากูออกไปทางขางสินะ
เจ้าแห่งเหลืองคือกันอยู่
ดากกูมันใหญ่สิมันก็เลยว่ามันบ่เป็นก่อเข่าไง
อุ้ยไฟถ่ายวะดิ
เออแล้วไฟถ่ายโหลดเขาเรียกว่าดักงัว ฮะมาเลยได้นำปันน่ะ
บ่ได้บ่ว่ามา
ผู้อยากผู้น่ะผู้น่ะแพ่นไปในผู้น่ะ
ผู้ใด
ผู้เพิ่นอยากกินน้ำมันน่ะ
พี่อา
อืม
โอ้ย มาสร้างอยากแท้เนาะ
มันละบอกให้ฉันว่า มันบอกให้ฉันว่ามันพอมึงหลาผ้าเอื้อยกูเสียคนว่าซั่น
อืม
ตะกี้เขาจะสิมากินมาจีบเพิ่นว่า
อืม
บ่เด้อ
อีหลีเด้อ แม่น
ซุมื้อเนี่ยเพิ่นโป่งแล้วเพิ่นก็เลยอยากจีบหั้นนะประเด็นคือ
พี่เพิ่งเว้าเอา
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเปิดซื่อๆเป็นตัวเปิดเรื่อง
ยิ้ม
บ่เคยสิกินเลยเด็กกูหั่น
พี่ยิ้มซะ
อีแม่เราจมบ่ปกติจะกินกินแล้วสิจะจมบ่
ไงโพดไงโพด
ถ้ากินกันได้แต่ว่าแต่แบบว่าจะเป็นบ่าเป็นบ่จริงๆ
อย่าไปด่าเราเท่านั้น คือพรสิกินสิกิน กินทำไมแล้วก็บ่ได้ว่าแต่ว่าอย่ามาว่าเรา
สนากินเลย อย่ากินเท่าไรก็กินแต่ว่าเมียนขวดค่ะอย่าให้กูได้เมียนค่ะ
ปกติอันมีคนเก็บไง ปกติสิบัตรทวงทอนไว้แล้วก็ แล้วก็แล้วก็มาเก็บเอาเลยมาหาก็บ่เห็นหาจะได้ก็หาบ่เห็นหาถุงกว่านึงอีบอลแล้วสิเอามาขายหั่นนะก็เลยหาบ่เห็นตะกี้ก็เลย มัดไว้แล้วสิทีมบ้านมาเลยแล้วดึงมาทีมไว้แล้วพ่อแม่เองแล้วก็เอามาเลยแล้วก็ไปเอาเก็บมาสิมัดปากไว้สิแยกถุงแยกพลาสติกแยกแก้วไว้เล่านะปกติ
ไม่ได้เป็นแม่บ้านเด้อค่ะ
พอทีนี้บ่มีแล้วไง
ถ้า ถ้าหนามึงกินแล้วมึงก็เก็บขวดแล้วก็ขี่รถไปร้านขายของเก่าเลย
สั่งกิโลก็แน่สั่งกิโลก็แน่
จังลมมานอนเออ รถจังลมมานอน
ได้บ่เนาะ
ถ้าขยะบักใหญ่หนึ่งอยู่ข้างบนศาลาก็ได้
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไอคิว
หน้าให้นี่ดำต้นดำกะคักๆเลย
มันโหมน้ำเด่นนี่ดำสนิทเกี่ยวเสดี๋ยวว่าได้คักในสนิท
ในห้อง
คืมคืมเนาะมือคืมคืมมือน่ะฝนบ่ตกเขาก็บ่ได้เกี่ยวซะเนาะมือแบบ คือมือคืมคืมมากนะ บ่แล้วอีปอนนี่มันบ่อีปอนมันต้องเกี่ยว ให้มันสมกับกินเหล้าแน่ให้กินเหล้าเก่งกับเกี่ยวเก่ง
บุ้ยบ่เก่งเลยดิ
มันไปได้มีกลิ่นปานไหนได้อเรา
บ่อีเผิงกินบ่เก่งบ่สูกินเหล้า
เล่นบักลี่เด้อค่อยน่ะเล่นบักลี่เด้อก็สิบอกให้
มันเคยจับไปจะเฮ้อเอ้าฉันมาน้ำหาเกือบ
กูเห็นมึงเปิดกูอยู่ในห้องหาหลังมึงเห็นบอกว่าโฮมหัน
ห้องใช่ปะ
ห้องอีเย็นกูลี่อยู่อัน กูได้ยินเสียงอย่างเสียงเกือบอีปอนยังตับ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 มากูเล่นออกยวนข้าวตากผ้ากูอยู่กูอยู่คนอยู่เสร็จแล้ว
ฉันก็ว่าอยู่เอ้าไม่เพิ่งไปใส่วะ
เล่นเพิ่งเล่นเกมก็อีกิบ ซ่องเจียงเสียง
เราพี่บายอยู่
ฉันก็ว่าอยู่เอ้าเราเข้าไปทางไหนเกือบเราใส่เกือบดาวเทียมน้ำหาเกือบดาวเทียมมันไปจอด
กูก็ใส่มันใส่อีหามึงกูอยากมึงเห็นเนาะ
ฉันก็เข้าไปฉันก็ไปเปิดในห้องแม่ยินว่าเอ้าไม่มีฉันก็ย่างออกมาบัดนี้
คันวาลิ้นให้มูก็เออจักนี่จักใดพอเคลื่อนลิ้นทะละเคืองเกลียวพี่ลิ้นแล้วก็ตายแล้วคน
มันเหมือนกับธรรมดาแล้วอีห่ามึง
ฝากกินฝากไปนอน
ปกติไอ้เผิงกับบังคับคนอื่นอย่างเงี้ยแบบกำตามทัน
มึงมึงน่ะบังคับมูสมือนี่อีกิบ
บอเดอร์ฉันขอจะบังคับเมื่อคืนนี่ เพราะว่าปกติกิฟซี่ไม่กินกับเพื่อนไง
เพิ่งความอย่างนี้มัน
สปอนเซอร์
บาท
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยมีเท่านี้อย่างเดียวเบิดล้าน
สองขวดเอามาลังถือ
ยอมมาไปล่างได้สองได้ขวดเครื่องขวดนึงกูกินแล้วพะวะเนาะ
กูกินมาทำทาง
กูกินมาทั้งเหลือขวดนึงพะวะ นี่ เนี่ยเก้าอี้ยุ่นนี่มึงโอ๊ย สะโพกเขาบอกอยากให้ใส่เกือบบูดเนาะมันโถกยาก
ก่อนละจ้าถ้าหัน
กูก็แนะนำมึงแล้ว
แต่ว่ามันพอดีตีนไงมันก็เลยส่วนนั้นมันคู่แบบนั้นมันใหญ่แห้งส่วนอาหาร
เกือบคู่เดียวนี่ใส่ได้สามสี่คนเด้ให้เฮือนนี่ อีพอกัน
แต่ประเดี๋ยวแต่อีเตียบเดี๋ยวนี้เบิ่งทรง
เกือบอีพอ
ทุกคน มันหล่มมากค่ะ มันหล่มบัวเลยอ่ะ
ไว้ถ้าบอกกากับว่าซื้อเด้
นี่
เปลี่ยนร้านได้กูไปซื้อผู้เด้ กูจะขับรถไปซื้อบานาน่าผู้เด้
มาหอดแล้ว
โอ้ยอย่ามาบันหน้านอดเข้าไกลเถอะ
ใจเด็ดขนาด
ห่วย บานาน่าคือกัน เจ้าหมูว่าผู้ใดลงอยู่สิเมื่อเมื่อกากแต่ว่าจักผู้ใดเป็นผู้ลงผู้ใดบ่ลง เพิ่นว่าเบิ่งหน้าเอาเด้อแต่ว่าเขาจอนเขากับเขาสลาดเด้ออันนี้หันเขาเจ้าเลือกเอาจอบ้านใหญ่เลยคือตั้งจอบ้านนอกบ้านนอกเป็นเลขหางสินะบ้านนี้เป็นร่องบ้านนั้นเป็นอันเขาจอแต่บ้านใหญ่ๆเลยเขาเจ้าก็เล่นเปอร์เซ็นต์ได้มันก็เล่นหลาย
มันบ่จือพี่น้องแล้วกูว่าบ่เมื่อยจะเดือแล้ว
บ่ได้ จักลูกเขาเจ้าใหญ่ผู้ใดลูกไผฉันว่าบ่ได้หูจักผู้ใดเมื่อบ้าน ก็เลยบ่หูจักผู้ใดก็เลยบ่อยากเมื่อบ่มีหมู่
เปิดไฟให้แล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวมา
มันก็บ่ได้ง่ายเลยเนาะ
ตั้งบ่ทันเนาะ
คันว่าระเบิดหูบ่อยากดีคันว่าเราเราเราได้แล่นครับไก่บ่ได้กลับมา
มึงตัวกูเด้อ มีอันเรื่องจะคุยด้วย
เอานี่เดี๋ยวบอนี่เดี๋ยวเกี่ยวกับเรากับประซุมมาดิแล้วกินแล้วกับประซุม
ประชุมอีกแล้วมีแต่ทำมาซุ่มเพิ่งบานี่
ประซุมมันสิวางแผนเรื่องไรสดไงเขาก็สิเออเรียม
มาชุ่มเมืองมึงได้บ่
นี่เด
ประซุม
เอาวิธีตรงตั้ง
มา บอกว่ามาประซุมมาประซุมประซุมซุมือแต่บ่ได้ซุมจัก
เนาะ ห่านตั้งอยู่เลย
ท้องนาอีคอนเสิร์ตเธอเห็นไหม
เทีย
ตั้งให้เพิ่ง
นี่ไล่สดเดี๋ยวเวทีลงในหญ้าปัก
อันนี้อาหารเตียงตัวนั้นน่ะมา
หญ้าปักหนี้แดนเซอร์บัดนี้
ต่อกัน
เตียงใส่
แดนเซอร์ให้มักตีลังกาเนาะดังบักหอยบัดนี้
เตียงอยู่ข้างมันเด้
อีสะเทือนไงสู้ๆนะคะ
เอาคุณสุรพงษ์ไปล่ำกันแล้วเนาะ
ถ้ากระเต้นให้ก็ได้
จ้างหมอลำไปเรื่องคนเกี่ยวเขาได้เรื่องนี้เนาะ
อืมคุ้มคือหยังนี่
เดี๋ยวกูสิติดต่องานให้เด้อ
คือสิได้เส้นเสือลายแท้มื้อนี้ ลืมตาแต่ลำชา
ติดต่องานให้ มึงเสียเท่าไหร่มึงก็บอกมาค่าตัว
เออเออ
วงบ่
เออวงไปเกี่ยวเขานี่
โอ้ย
เอากระจุ่มเกี่ยวกับเกี่ยวจุกกะลำ
ให้กำลังใจทำไม
สู้ๆนะคะ
มามาหารกันบ่บัดนี้เกียร์รับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
รับแล้วก็หารกันบ่บัดนี้
ไอ้บัวพี่ นายลูกพี่มึงรับงาน ตูเป็นผู้เกี่ยวเขาเขาให้เขาเป็นผู้ล่ำมาหารกันบัดนี้
เอาแม่พี่พงษ์สู้ๆนะคะ สู้ๆ
ตายแล้วอีโพล่ำหากแต่ไม่พอละเมา
มีชุดหน่อยชุดใหญ่ผมได้ติ
อีเกียวนี่นะซุปลงตมนะคะ
อีเกียวกับเจนาเล่บนทั้งเมาทั้งเกียว
มวนเทียนลำ
เดี๋ยวอัน
มวนที่ลำ
เดี๋ยววงรุ่นใดรุ่นมินิหรือว่ารุ่น
มวนมวนไปอีล่ำอีเกียวหนามุบตุ่มอยู่
น้ำหนอ
บัตรที่ไรบัตรเลิกงานจังสิได้มานํกันบ่
เมื่อไผเมื่อมันอีอยู่ก็อยู่บัดนี้
บ่ได้มาสักอีกูว่ะ
อีอี อีเกี่ยวแล้วก็มาเมานํกันก็ตายนำกันเบิด เจอหน้าใดหน้าขี้ตมตายบอกกูว่า
กูย่าน
หน้ามันจะเป็นเน็บสกิเล่เลยทั้งดำทั้งเน็บสกิเล่ เหล่าขาว
กูย่านทำหนึ่งจุดสี่
ลองเพลงหนึ่งพักกินเหล่ากลมหนึ่ง
เจ้าของหน้าก็สิตายน้ำลูก จ้างว่าเด่น คันเทิงลำถึงไปเกี่ยว
มีตีไม้แห่ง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 การล่ำเนาะ
แม่น
เอาเยอะแล้วลองเนาะ
เราจะอะไรเกาะ
เอาหน้าไม่เนียกระวัง เน้นนั่นน่ะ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 เน้นแน่
แม่แม่
นุ่นน่ะนุ่นน่ะ นั่งไหนน่ะนนี่ลอง
หน้ายิ้ม
ลอง เอาจะยิ้มอ่ะ
ยิ้มคือบักหน้ำเลยนะยิ้มแบบ
เอานี่กีบหาคู่มาบัดนี้นะ
พี่
แม่
ที่บอกครูว่าเก็บหอยแล้วไปกี่
แม่มึงนะ แม่มึงนะ
แม่ที่แท้จริงหูแล้วมันคือไผ่
หน่วยไงไงบอกให้เอาไปลวกเนาะ เอาไปจีน
สี่ไปเออหันนี้หันนี้หันนี้
ตอนนี้เดี๋ยวบอกหอย
อาชีหมวกบอก
งานใดสิรับจ้างก็บอกมา
รับจ้างเด้อค่ะรับจ้างเกี่ยวเขาสองคนที่เหลือร้องเพลงก็แดนเซอร์
พูดลงเด้อมื้อแรงนี่เอาลงเด้อ
ห้าพันบาทแต่นักร้องสองคนแดนเซอร์ผู้หนึ่งผู้เกี่ยวเขาสอง
เกี่ยวชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาเต้นน้ำกันซะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ล่ำไปล่ำมาผัดผู้เกี่ยวเขาผัดฟ้อนที่ผมไม่ได้เกี่ยว เจ้าของหน้าเอาคอนฟาดมาที่นี่
มันบ่รับงานของ
วงเล็บเขาลบบ่รับอีก
มีกรณีพิเศษอีก
อืมถ้าเขาลุ่มเขานอนเขาพันกันหามลาบน้ำเพียงหัวเขาขึ้นไปบ่ลาบย่างยาก เขาแหงโพดกับบ่ลาบขี้ดินแกนโพดเจ็บตีนบ่ลาบ
บ่รับจักอย่าง
ต้องน้ำเพียงข้อตุ่ม เออ
จะบอกจะบอกว่า
เขามันง่ายไปแต่มันก็สิเกี่ยวเองตัวยาวสิจัง
ซูนอนอยู่เฮือนนั่นแหละเขาจะว่า
ถนนเข้าไปต้องขี่เบนจอดได้
รถมันรับเป็นรถเบนซ์บ่
ถามมามีเป็นบ่
เออ บอ ซาเล้ง
พ่อหน้าหมดแล้ว
ถ้าเล่งเนี่ยแนวขากตัวลุมบ่ได้รู้เราจากกัน
ค่ะตัวลุ้นๆออกกันมันก็ตายมันก็ได้เกียบได้งั้น
ไอ้เป็ดก็ไอ้นี่ขี่ดูกันเขาตกกับตัวใหญ่เนาะ
กระรุดเหละ
ถ้าเจ้าผู้ใหญ่ แก่หยาพอ
หมูให้นี่สิได้หลายอยู่ได้เนาะแม่ก่อนเขา หมากเขาก็เป็นนี่
หมากใหญ่อยู่ดิ
ก็ขอยี่สิบสอง
ตอนที่หนูตัวเขาโรงพยาบาลตะกี้ ตัวใหญ่ๆเนาะมันจะเป็นตัวใหญ่ๆนะแมงภูใหญ่เนาะ
ตู้ซักผ้าเขาจะปิดงานเพิ่งมาปิดงานหรอ
โบ
มันก็จะเปิดตลอด
เขาไปซักย่ำขึ้นกันเลยดอกตายย่ำขึ้นกันสิเป็นยัง แต่มือไหม
กันนั่นตัว
จะซักย่ำขึ้นตากย่ำเสาอันนี้
เออ
ซักย่ำขึ้นเลยถ้ามันแบบ
ข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะนุ้ก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะถามว่าเมื่อยบอกกันเมื่อยอยู่ เขามันพี่สาวกับอันพี่สาวเพิ่นเกี่ยวไปแล้วเครื่องหนึงก็ได้พักกันได้ไม่เกี่ยวอีกเครื่องหนึงพี่น้องค่ะก็ได้แต่เครื่องหนึงกับเมื่อยอยู่เจ็บหลังเจ็บแอวแค่นั้นแต่ว่า มีอันเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็เลยสู้ได้นะคะถ้ามาเมื่อยบอกก็ปวดหลังปวดแอวได้พี่น้อง เกี่ยวเขาเนี่ยเออจ้างฮะจ้างซาแพงไปได้ก็จ้างรถพี่น้องเมื่อยอีหลีเจ็บกระดูกกระเดี่ยว จ้างรถจ้างรถ จะไปต่อพูเด้อครับจ้างเกี่ยวเขาหัน ทรมานอีหลีเด้อมันบ่ได้ว่าเป็นเล่นๆได้เกี่ยวเข่าได้เจ็บก้มอยู่ว่าซั่นก้มๆเงยๆแฮงเป็นขี้ตมหันโทขาโทแข้งก็บ่ขึ้น ตั้งโพดดอก เออ เดี๋ยวหาแล้วกินก่อนพี่น้องคะขึ้นมาแล้วกับ เจ อาร์ กับเป็นรถไต่เดี๋ยวคนสิลงคลิปไปเบิ่งอยู่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง